สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ทำไมเราถึงทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือช่วยไปย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ให้กลายเป็น ฮิวมัสนะครับ จะเป็นอาหารของพืช ได้เร็วขึ้นนะครับ ในตามธรรมชาตินี่มันก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่มันน้อยนะครับ เราก็จะมาเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ ให้มากขึ้นนะครับด้วยการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือฮอร์โมนไข่นะครับ บางตำราเขาก็เรียกฮอร์โมนไข่ครับ วัสดุก็มีง่ายๆนะครับ มีไข่ไก่หรือไข่เป็ด ไข่ ไก่หรือเป็ดหรือไข่อะไรก็ได้นะครับ ประมาณฟองหนึ่งครับ ไข่นกกระทาก็คงไม่ไหวนะครับ ก็หาง่ายๆแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ก็ อันที่สองก็ผงชูรสนะครับ ผงชูรสนี่ นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอเป็นผงชูรสนะครับ ก็1ช้อนแกงแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับ เอาให้พูนๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ1ช้อนเหมือนกัน ครับปิดยี่ห้อเข้าไว้ก่อนนะครับ ครับน้ำปลาแท้นะครับ ขอให้เป็นน้ำปลาแท้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอเป็นน้ำปลาแท้แล้วกัน ใส่เข้าไปครับ1ช้อนเหมือนกันครับ ก็ ละลายเข้ากันนะครับ แล้วก็เปลือกไข่ที่เราตอกใส่ตรงนี้ก็อย่าทิ้งนะครับ ก็โขลกให้ละเอียด เปลือกไข่ก็ ใส่ไปเลยนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ เปลือกไข่นี้จะเป็นแคลเซียมนะครับ น้ำปลาก็จะ ได้ของ โปรตีนนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ขวด น้ำนะครับ ซึ่งของผมมีหัวเชื้ออยู่หน่อยแล้วนะครับ ก็ใส่ ตัวนี้ลงไป ในขวดนะครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับ ถ้าใครไม่มีหัวเชื้อก็เอา น้ำธรรมดาแล้วนี่นะครับ ไปตากแดดก่อนนะครับ ตากแดดให้เกิด เป็นตะไคร่น้ำสีเขียวๆนะครับ แล้วก็มาทำดู มาทำมันจะได้สองสีนะครับ ถ้าเราไม่มีหัวเชื้อ จะได้สีเขียว กับสีแดงครับ พอเราได้สีแดงแล้วก็มาเลี้ยงสีแดงไว้ต่อนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ก็จะเติมน้ำนะครับ แล้วก็ทิ้ง เอาไปตากแดดไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ15วันนะครับ ก็จะเป็นแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนจะใช้แล้วก็เอาไปผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำนี่ก็ใช้ประมาณ1:50ถึง1:100นะครับ ลดโคนก็ได้นะครับ ฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับ เอาทำกันสดๆเลยนะครับ ผมขออนุญาตเติมน้ำก่อนนะครับ หันกล้องมาด้านนี้ เนี่ยครับ เติมน้ำไปครับ เอาฟองออกให้หมดครับ ไม่ต้องให้เต็มมากครับ ให้เหลือพื้นที่ เพราะว่าเขาจะเกิดแก๊สนะครับ ก็ไปนำ